อีสามสอง จี อาร์ ด้วย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นมีโอกาสมีโอกาส มาครับเฮ้ยว้าวมาเชลดีทีสมาเบตตี้เอ้ยเรียบร้อยทองทอง โอ้ นิกะมาแล้ว สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมนะวันนี้ก็มีกาชามาใหม่ครับผมเป็นกาชาฉลองวันเกิดหนวดดำนะฮะ เป็นหนวดดำ อี เอ็กซ์ นะครับผมเดี๋ยวรอร่างใหม่มาแต่ตอนนี้เป็นร่างเก่ามาก่อนนะครับผมนะ ก็อีกแล้วเหมือนนิกะเลยนะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะฮะ ทั้งหมดมันใช้อ่า ถ้าดูจากหน้าตู้คือรอบละยี่สิบเศษได้ ใช้ห้าร้อยเศษถ้าคูณกับเพชรจะใช้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชร แต่มันเปิดได้แค่ยี่สิบครั้ง นะครับเป็นเหมือนนิกะเลยถ้าเปิดครบยี่สิบครั้งคุณจะได้เศษแค่สี่ร้อยนะ แล้วคุณต้องได้เติม บัตรอีกสามใบนะครับ ก็ประมาณว่าอ่า เท่าไหร่อ่ะ บัตรแดงหนึ่ง หนึ่งอีกสามใบนะฮะ ก็ถ้าแบบใครแบบ ดวงไม่มีไม่ดีพอก็อย่าเปิดเลยนะครับผมมันก็จะเป็นคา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 เหมือนนิกะนะฮะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันนะฮะ ว่าเราจะออกหนวดดำไหมฮะทั้งหมดหกร้อยเพชรนะฮะไปไปดูกันเลยฮะ วันนี้เป็นวันหยุดนะผมอากาศค่อนข้างร้อนนะเครื่องผมอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะฮะ มาครับใครได้สนใจ ไอ ดี ดองเพชรมาเปิด หนวดดำเล่นๆก็ทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผมนะ มีทั้ง Android และ iOS เริ่มต้นไปแค่ราคาถูกๆเองนะฮะโอ้สเต็ปแรกก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะโอ้โห โหดร้ายโหดร้ายนะ มาฮะเอาเสียงเกมดังๆหน่อยดูไปดูไปจะได้สนุกสนุกนะฮะไป รอบที่สองครับผม ดูซิว่าหกร้อยเพชรเราจะได้หนวดดำไหมผมคิดว่ามันน่าจะไม่ออกแน่นอนเลย ดวงผมไม่การันตีนะฮะ หูแดงครับผมโอ้ไม่มีสักอันเลยนะข้ามฮะ โอ้โหแล้วก็มีแจกเศษด้วยนะแจกเศษรุ่นที่ชั่วร้ายนะเออผมดูลืมดูว่าเศษมัน มันมีเศษหนวดดำไหม คงไม่มีหรอกเนาะมันคงไม่แจกฟรี ร้อยเศษนะ ไปเฮ้ยกล่องแดงฮะ ธงแดงครับผม และเป็นสามสอง จี อาร์ ด้วยนะฮะ ผู้แดงฮะเสียดายมาแค่คนเดียวนะฮะ เป็นธงแดงครับผม มามาดูมาลุ้นกันหน่อยฮะ มาครับผมโอ้ยมันสายโล่ด้วย หนวดดำเลยไหมโอ้โหสุดยอดครับผม ซุปเปอร์โล่ครับผมวาโปลูนั่นเองนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเป็นตัวสีดาวเลยไอ้วาโปลูเนี่ย โอ้ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมนะ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ใครที่แบบ เอ มีเพชรอยู่เนาะก็ไม่ต้องเปิดนะครับผมมันเล่นไม่ได้นะหนวดดำถึงมันจะบัฟมาใหม่ มันก็เล่นยากนะครับผมนะ แถมมันไม่การันตีด้วยนะเนี่ยเปิดครบทุกยี่สิบรอบมันก็ไม่การันตีมันไม่ได้นะอ้าวโหธงดำนะ สามสอง จี อาร์ เป็นผู้ทองแน่เชื่อดิ ผู้แดงนะ อ่ะธงแดงมาสองมาดูกันหน่อยฮะเผื่อมันจะเป็นธงทองให้เรานะครับ มาฮะผมเป็นสายโล่อีกแล้วฮะ โอ้ได้ฮินะมานะครับผมเป็นสายโล่อีกหนึ่งใบ เป็นโมเน่นะครับผมโอ้โห มามาดูกันอีกทีฮะ โอ้ไม่มีเลยนะครับ โอ้โหได้สิอีกแล้วยี่สิบนะฮะ ตื่นแล้วเหรอ ขออัดคลิปแป๊บนึง ยี่สิบนาที ไปกันต่อครับผมไป วันนี้วันหยุดนะผมเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะ <laughs> โอ้โหไม่มีอะไรเลยแน่นอนนะข้ามครับผมนะ โอเคเราหมดไปแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะ ยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับผมไปฮะไปกันต่อนะฮะ เสียงลมเข้าไหมนี่ อาจจะไม่เข้ามาสามคนแต่ไม่มีกล่องสมบัติเป็นธงดำอีก สามสอง จี อาร์ มาเพื่ออะไรฮะ ผู้ดำข้ามฮะ โอ้โหโคตรจะเกลือจัดๆเลยนะครับผมนะ อย่าไปหลงเชื่อนะผมเห็นสามสิบเพชรก็อยากลองดูนะ เออมันไม่การันตีนะครับผมนะ เอ็กตัวเก่าๆมันก็จะเริ่มแบบราคาถูกลงนะครับ นะอาจจะเข้าเท่ากับพวก Legend นะครับแต่ก็เล่นยากขึ้นนะ ทุกวันนี้มันจะกลายเป็นซับซะหมดแล้วเฮ้ยธงทอง เฮ้ยธงแรกของคลิปเลยเนี่ยธงทองเนี่ย แล้วเป็นภูดำฮะ แล้วจะเป็นธงทองทำเป๊ะอะไรวะ <laughs> โอ้ โอ้โหนะฮะ แนะนำให้ข้ามเลยดีกว่านะผมนะเอ็กตัวใหม่มันใกล้จะมาแล้วนะครับ นะ เก็บเพชรไว้รอเอ็กตัวใหม่ดีกว่านะฮะหรือถ้าใครคิดว่าดวงดีก็จัดเลยนะครับ เฮ้ยมาสามกล่องแดงฮะ ธงแดง เอาละสิยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับ เป็นผู้แดงอีกแล้ว โอ้มาฮะ สายโล่ครับผม ตัวอะไร โอ้โห เป็นบาร์โทโลมิวมิโอนะฮะ มันมีแต่สายโล่หรือเปล่าที่ออกได้ที่สังเกต เออ ใช่ไหม แล้วแต่สายโล่ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะตู้นี้นะ เออ แต่ไม่มีหนวดดำนะครับ <laughs> เออ จะบ้าตายไปครับ อ่ามาคนเดียวฮะไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยฮะ ข้ามฮะ โอ้โหทำเพื่อจัดๆเลยนะครับผมก็ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับคลิปนี้ โอ้ตายตายตายไม่มาแน่นอน <laughs> ไปไปวัดดวงกันฮะ เปิดมาแล้วครึ่งทางนะ สี่ร้อยเพชรแล้วเนี่ยสามคน กล่องไม่แดงฮะ ธงทอง อีสามสอง ที อาร์ ด้วย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นมีโอกาสมีโอกาส มาครับเฮ้ยว้าวมาเชลดีทีสมาเบตตี้เอ้ยเรียบร้อยทองทอง โอ้ สุดติ่งกระดิ่งแมวเฮ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวเฮ้ยมาแล้วฮะ เฮ้ยเป็นสายวิ่ง อ่าได้วีวีการูมาด้วยครับผม และก็ถึงคิวของเขา นิกะมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม มาเชลดีทีสหนวดดำนั่นเองนะครับผมนะเรียบร้อยแล้วเราไม่ถึงการันตีนะครับผมนะเออหมดไปแล้วสี่ร้อยเพชรเราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้หมดเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมเอาให้มันห้าดาวไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า ไปกันต่อครับผมโอ้โห เกือบแล้วนะครับผมนะ เออคลิปนี้เกือบไม่ได้มาอีกตัวไหมล่ะกล่องแดงฮะ ธงดำเฉยเลยนะครับผมข้ามฮะ โอ้โหมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับดีดขึ้นมาทันทีเลยเมื่อเราเปิดได้ อี เอ็กซ์ นะ เออ นะครับผมนะโอ้โห ในที่สุดเราก็ได้คลิปวันอาทิตย์แล้วนะฮะปกอาจจะไม่สวยนะผมปกนี้ทำผ่านโทรศัพท์นะฮะ พอดีอ่าไม่ไม่ได้เปิดคอมนะวันนี้นะผมพอดีพา พาลูกกลับมาหาปู่หาย่านะครับ มาครับผมนะฮะ กลับมาบ้านตัวเองนะเหมือนบ้านนอกนั่นเองนะ <laughs> ไม่ได้ติดคอมมาด้วยนะไปฮะ ไปกันต่อครับผมอีกแปดรอบครับ ทีแรกว่าจะพอนะเอาเป็นว่าเปิดจนหมดเลยดีกว่านะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะเพราะว่าดวงเรามันดีนั่นเองวันนี้นะ <laughs> อ่าธงแดงภูแดงครับผมนะธงแดงมาหนึ่งตัวครับผมเป็น อ่าเกโคโมเรียนะครับ เจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเองนะ ก็เจ็ดเทพตัวนี้บอกเลยว่าฮอตมากๆเลยนะฮะ ซับเจ็ดเทพนะฮะ ซับเจ็ดเทพโซออนน่าทำมากนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ครับกรุ๊ปโรเจอร์ด้วยก็ดีนะเพราะช่วงนี้สถานะมันเยอะนะ เออ เจเทมนี้ช่วยเพิ่มยืดเวลาการติดสถานะนะครับแล้วก็โรเจอร์นี้ช่วย ทำให้เราไม่ติดสถานะถ้าเลือด จำไม่ได้น่าจะเลือดเลือดน้อยนะครับผม แล้วก็โซออนนี้ทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยเก่งนะผมก็อาศัยประสบการณ์เล่นมานานก็พอ พอจะเป็นบ้างนิดหน่อยนะฮะธงแดงมาหนึ่งครับผม เป็นสายวิ่งครับ เป็นตัวรายใครวะ โอ้โหได้นามิวาโนคุนิฮะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม หาผมอีกห้ารอบครับผมอีกร้อยห้าสิบเพชรครับผมมาดูซิว่าเราจะได้หนวดดำเพิ่มอีกสักตัวไหมนะครับผมนะ บายโอ้ไอดีนี้เจ๋งเลยนะผมมีหนวดดำมีแชง ขาวแชงเขียวด้วยนะเออ เออเดี๋ยวมาแจกทีหลังนะผมมากล่องแดงมาอีกหนึ่งฮะ ธงแดงครับ และเป็นยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ฮะ ผู้แดงโอ้ธงแดงมาหนึ่งครับผม โอ้เป็นสายหมัดครับผมเป็นสายแมทตัวแรกของคลิปเลยนั่นเนี่ย เฮ้ยได้โดฟามิงโก้ด้วยนะฮะ โอ้โหเป็นตัวที่อยากเล่นมากเลยโดฟามิงโก้นะฮะ มันเก่งนะถ้าเลือดมันน้อยนะครับผมถ้าเลือดมันน้อยๆนี่อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมโดฟามิงโก้นะ ถ้าแบบเราไม่แบบมี skill ที่ทะลุใยตาข่ายมาได้ในสู้ยากนะ มามีกล่องสมบัติมาสามคนนะครับผมธงทองสามสอง จี อาร์ มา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  แล้วเป็นภูทองครับ ธงแดงมาสามมันต้องมีหนวดดำสักตัวแหละนะ มันต้องมีสิ โอ้โหได้ตัวอะไรวะ โอ้โคราซอนฮะ ธงแดงอีกหนึ่งฮะ เป็นสายหมัดครับ โอ้ได้แปซิฟิต้าฮะ เออ โอ้สายหมัดอีกตุ่มตัวครับผมนะคลิปนี้เสียงเกมอาจจะดังหน่อยนะฮะพอดีอยากให้มันแบบมีความตื่นเต้นนะได้แครกเกอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหคุ้มจัดคุ้มจัด ข้ามไปเลยฮะ มาครับผมสามรอบสุดท้ายครับผมกับร้อยห้าสิบเพชรสุดท้ายนะฮะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจก ไอ ดี นี้กันนะครับผม เดี๋ยวเพชรที่เหลือผมน่าจะเก็บไว้ให้อยู่นะ เออ ใครที่เข้ามาดูกดถูกใจกด subscribe ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะใกล้จะถึงหกร้อย subscribe แล้วนะฮะ เดี๋ยวหกร้อยเราก็จะมาแจกอีกทีนึงนะฮะข้ามมาผมไม่มีธงเลยนะ โอเคอีกสองรอบสุดท้ายครับผมหกสิบเพชรสุดท้ายหนวดดำจะมาก็มานะเพื่อน ไปฮะ โอ้โหข้ามฮะ อ่าส่งท้ายครับผมกับ สามสิบเพชรสุดท้ายอย่าลืมด้วยนะครับว่ามัน ไม่การันตีเพชรนะครับผมมันต้องเติมนะสำหรับการันตีนะทุกคนธงแดงฮะเอ้ยกล่องแดงฮะ ส่งท้ายด้วยอุ้ยธงแดงนะ แล้วเป็นยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ฮะ ภูแดงฮะ อ่ามาเป็นตัวอะไรสุดท้ายจะเป็นส่งท้ายด้วย สายวิ่งครับผม เป็นโอ้โหนะมีชุดว่ายน้ำนั่นเองนะผมก็จบไปสำหรับคลิปนี้ผมเราได้มาแล้วหนวดดำห้าดาวเลยนะฮะ เพราะว่าได้เศษอีกสี่ร้อยแล้วก็หนึ่งตัวนั่นเองนะครับผม นี่บาเชลดีชีสโจรสลัดหนวดดำนะฮะ เรียบร้อยห้าดาวเรียบร้อยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย